พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 14 มิถุนายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณไสราเวอร์มา อุตตรประเทศอินเดีย ในหัวข้อเรื่อง อย่ากลัวเลย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 7 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่าน อิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา คุณไสราเวอร์มาเป็นพยานว่า
พระเจ้าทรงเรียกดิฉันและสามีมารับใช้พระองค์ พวกเราจึงเตรียมตัวสำหรับพันธกิจผ่านการฝึกอบรมด้านศาสนศาสตร์ในเมืองจาบันปู พวกเรามีลูกชายวัย 4 ขวบ และพวกเราต้องพึ่งพาค่าจ้างที่พวกเราเคยได้รับจากวิทยาลัยที่พวกเราเรียนอยู่ พวกเรากำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงิน แต่พวกเรามีความเชื่อในพระเจ้า ขณะที่พวกเราอ่านพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 5 พระเจ้าตรัสว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า บางครั้งดิฉันไม่แน่ใจว่าสามีและดิฉันจะสามารถฝึกฝนตนเองให้เสร็จตามหลักสูตรได้หรือไม่ พวกเราอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าทุกวัน เพราะพระเจ้าคือผู้เรียกพวกเราให้เข้าสู่การรับใช้นี้ การฝึกฝนตนเองในวิทยาลัยพระคริสตธรรม 4 ปีนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งวิกฤตและความกลัว แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราได้รับความรักและการปลอบโยนและสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นกัน พระเจ้าสถิตกับพวกเราในทุกสถานการณ์ รวมทั้งในช่วงเวลาแห่งความเจ็บป่วย วิกฤตทางการเงิน และในยามจำเป็น หลายปีต่อมา พวกเราทั้งคู่รับใช้พระเจ้าในฐานะศิษยาภิบาล และพระองค์ก็กำลังใช้ลูกชายของพวกเราในพันธกิจด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าจะช่วยข้าพเจ้าในทุกสถานการณ์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อนักศึกษาพระคริสตธรรม ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรัก และการปกป้องของพระองค์ โปรดทรงสถิตกับข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อติดตามการทรงเรียกของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ